สวัสดีค่ะ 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 สาวจันพันล้านเนาะจากยูทูบเบอร์ก็มาเป็น ขายออนไลน์ ได้หลายทางเงินน่ะ วันนี้สาวจันจะเสียบลูกชิ้นเด้อทอดแล้วก็เอามาเสียบใส่ไม้ต่อ <laughs> ทอดแล้วมาเสียบใส่ไม้ต่อ อย่าดูแขนกันด้วยล่ะ <laughs> ลูกสาวอยากกินลูกชิ้นลูกชิ้นปลาลูกสาวกินได้อยู่ลูกชิ้นปลา เนี่ยเดี๋ยวเอาคนละไม้5 อันเนาะ6 อัน 1 2 3นี่ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมเป็นลูกชิ้นบ้านเราเนาะ <laughs> เป็นอย่างนี้แหละสาวไทยต่างแดนน่ะ เป็นอย่างนี้แหละ อยากกินลูกชิ้นที่เขาทอดนั่นแหม น้ำจิ้มเขาอร่อยอร่อยนะน้ำจิ้มทำยังไงเนาะ น้ำจิ้มลูกชิ้นนั่นซีพีน่ะนะมันแซ่บเถอะ เอ้ยจำได้แล้วก็ใส่กระเทียมดองนำจำได้อยู่3 7 1 2 3 4โอเค มันขี้อันหนึ่ง เนี่ย แซ่บ <laughs> ตำส้มตำ ชีวิตสาวไทยต่างแดนก็เป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง อยากกินปลาแดกนัวๆกับบะหมี่ บางทีก็นึกอยากกลับบ้านเมื่อบ้านพี่น้อง บางคนต้องหายห้องๆนะอยากเมื่อบ้านเขาน่ะ เรียกว่า homesick เรียกว่า homesick พี่น้องค่ะ น่ะ ตำสมกัน ตำยังไงบ้างเนี่ย ปลาแดกข้างไหนวันนี้คือปลาเตรียมว่าสาวจัน <laughs> คือปลาเตรียมป่ะ มา เราพร้อมเตรียมพร้อมไปพร้อมแล้วเนาะใช่ไหมแมนบอ สากเข้าไปใส่บัดนี้ เป็นไม่ใช่ว่า จะ มาตำส้มตำโชว์นะมาคุย หาสากก่อนพี่น้องสากก็อยู่ใส่ นั่งหล่ะ <laughs> มีหลายอยู่สากก็ได้ ตำ ดูมะพริกนี่ โอ้ย เดี๋ยวสิเอิ้นลูกสาวมากินนำ ตำใส่แตกใส่ตาแล้วเนาะ บัดนี้อัน สิเว้าเรื่องหยังวะ ตอนข่อยมาแรกๆนะข่อยคิดฮอดบ้านว่าซั่นข่อยคิดฮอดหยังข่อยคิดฮอดส้มตำคิดฮอดข้าวปุ้นคิดฮอดก๋วยเตี๋ยวพี่น้องจ๋า มาเมืองนอกครั้งแรกน่ะ ทั้งไห้ทั้งฮ้องเด้ คิดฮอดแหม โทรศัพท์เบิดเป็นแสน <laughs> ว่าไป โทรศัพท์น่ะเป็นหมื่นค่ะ โทรศัพท์นั่นน่ะ ป๊าดผัวข่อยว่า ป๊าดเจ้าคือโทรคักแท้ว่าซั่นว่า โทรศัพท์มันแพง แต่ว่าค่าน้ำค่าไฟบ่แพงดอก โทรศัพท์มันแพงว่าซั่นว่า ตะกี้เนาะ10 ปีตะกี้13 ปีตะกี้แม่นบ่ เออ เอาถั่วเด็ดใส่จักหน่อยก่อนพี่น้อง เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานหามรุ่งหามค่ำ เออ เฮ็ดงานหามรุ่งหามค่ำเด้ กี้น่ะ แต่ละมะเขือมะเขือ อันมะเขือเบิ่งน่ะ มะเขือในบ้านนอกเขาบ่กินได้แบบนี้ <coughs> มันหยังไส้มันดำ <coughs> ไส้มันดำ เออ แต่ว่ามาถึงนี่แล้วก็ มักถั่วนี่ก็สิบ่อยากตัดออกเลยนี่มันแพง <laughs> ไอ้หัวมันนี่บ่อยากตัดออกเลยเด้เนี่ยมันแพงแหม เอ้ยถ้าหัว คิดฮอดบ้านคิดฮอดแนวกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันลงเรือก็เข้าใจ ต้องทำความเข้าใจว่ามันลงเรือมาแม่นบ่ ลงเรือมากว่าเฮาสิได้กิน แต่มันมีทุกอย่างมีทุกอย่างสากกะเบือยันเรือรบเด้พี่น้องอีหลี มีทุกอย่างสากกะเบือยันเรือรบมีฮอดสตงสตอโอ้ยข่อยมักคักลูกนงลูกเนียง เอ้ยว่าแล้วก็มื้อหลังสิไปซื้อลูกเนียงก่อนผัวว่าไปเยี่ยวห้องใดนั่นคือเหม็นแท้ <laughs> กินสตอคือเหม็นแท้ว่าซั่นว่า โอ้ยเยี่ยวห้องนี้เหม็นห้องนั่นว่าซั่นมาแล้วว่า บัดนี้อัน ข่อยเลยบอกว่า ไอ้ หยังเกาะ อันสตอนั่นข่อยมักกินเพราะว่ากินแล้วมันถ่ายท้องพี่น้อง แต่หอยมันเหม็นเหม็น <laughs> ถ่ายท้องแล้วอีจิเหม็นเด้ อีจิเหม็น <laughs> อีจิเหม็นขนาดเลยกินสตอ แต่ก็สุดยอด แต่ก็สุดยอด เดี๋ยวเอาอันมะเขือเทศที่มันแดงๆก่อนมาใส่ ล้างไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ ใส่สองหน่วยสามหน่วยไปแล้ว เอ้ยคุณน่ะ ใส่สองหน่วยสามหน่วย มันจะแซ่บใส่มะเขือเทศหลายๆส้มตำน่ะนะมันจะออกแดง แซ่บ บัดนี้กินสตอว่าซั่นว่ามานอนนำผัวอีกบัดนี้เว้ยผัว หากแตกหากแตน <laughs> เหม็นทั้งหอยเหม็นฮอดเหม็นทั้งหอยเหม็นสตอพร้อมแหนมเหี่ยวพร้อมโอ้ยบัดนี้ <laughs> ผัวว่าป๊าดคือเหม็นจังซี่ว่าซั่นว่า เอากินสตอก็เหม็นจังซี่แล้วเนาะว่าซั่นเธอกินอิหยังมันเหม็นว่าซั่นว่า มันเป็นอันไฟเบอร์เด้มันเป็นยารักษาโรคพร้อมว่าซั่นสาวจันว่าแหม กินสตอแล้วนอนนำผัว <laughs> เอ้าก็แต่เราบ่รังเกียจนะ แต่เราบ่รังเกียจ เพราะว่าสาวจันฉลาดเนาะสาวจันฉลาดมากเลยตอนหยังเกาะ เพราะว่าสาวจันพาไป สกลนครพี่น้องจ๋าสาวจันพาไปสกลนคร แบบว่าเวลาเขารังเกียจเฮาจังบ่เสียใจนะ ถ้าให้เขาไปเรียนรู้วัฒนธรรมเขาน่ะ ว่าพวกฉันชอบกินของเหม็นๆนะว่าซั่นบอกแล้วจังซี่ บักน้าแม่ไปใส่ลูก บอกแล้วจังซี่ บัดนี้อัน เพิ่นกา เราก็จำได้เด้พี่น้องหามนาวก่อนแต่ว่าซื้อมาใหม่อยู่บางนาว เพิ่นก็จำได้ว่าชอบกินของอะไรเหม็นๆปลาแดกก็เหม็นทุกอย่างต้องเหม็นว่าซั่นเวลากินน่ะ แต่ว่าเขาหมักยังไงไม่รู้ว่าซั่นว่าทำไมมัน ไม่เป็นโรคไม่เป็นภัยว่าซั่นละว่าเด้ เขาหมักเก่งมากๆเลย เขาหมักนะหมักดอง ซั่น นางลานี่ก็มักกินปลาแดกเด้กินยังไปนะเอา นี่เด้นางกินนี่บ่ นางลานาน่าลูกชิ้นลูกชิ้นเห็นบ่นี่ ลูกชิ้นปลา เราลักกินยังของแม่วะ มักนาวก่อน สิใส่ปูให้เพิ่นดอกมื้อนี้ เราเรื่องสตอต่อ เราให้ บัดนี้ เราให้หมู่ผู้ไทยคนไทยฟังนะว่าซั่นว่าป๊าดสาวจัน เจ้ากินสตอเจ้าจะไปนอนนำผัวเด้อว่าซั่นเอ้ย ห่วงตายแม่มันหยังว่าซั่นว่า มันอยากเอากันเอาไปโลดตัวก็บอกแล้วว่าเหม็นเหม็นมันก็ยังอยากเอาอยู่เนาะแม่นบ่ล่ะก็ว่า เหม็นฮอด เหม็นทั้งปาก เหม็นฮอดเล็บขบพุ่นตัวสตออย่าหาว่าหลาย ก็ซนแล้ว ดีตัว บัดนี้สิกินสตอซุมื้อจังบ่เจ็บ <laughs> จังบ่เจ็บหอยเจ้าของ ผัวจังบ่เอาเคล็ดลับผัวไม่เอาเพราะอะไร ผัวคนอื่นนะบ่เอาผัวเพิ่นมาเอาเซยแหละ ของมันของเคยๆกินเนาะพี่ น้องสิมาห้ามกันจังได ขนาดว่าเหม็นๆก็ยังเอาอยู่ยังหามบ่ได้แม่นบ่ล่ะ เออ <laughs> ว่าบอกบ่อายเด้ บอกบ่ได้อายเด้อ บัดนี้สิเอามะเขือ ใส่มะเขือจักสองหน่วยก่อน เออ กินสะตอแล้วนอนกับผัว คลิปนี้ ยกซดเสยแล้ว <laughs> ยกซดเสยพี่น้องจ๋า อย่าหาจังสันจังซี่เถาะ มันเหม็นเป็นเอกลักษณ์ดอกของผู้หญิงที่เหม็นน่ะ บ่เกี่ยวดอก มันบ่แม่นของเสียของเน่าแหม เนาะ แม่นบ่ เนี่ย ไส้ดำแล้วอะ แซ่บ อันปลาแดกไว้ไสเนาะบัดนี้ ไผเอาปลาแดกไว้ไสเนาะบัดนี้ เดี๋ยวเด้อ ไผเอาปลาแดกแม่ไว้ไส เดี๋ยวสักครู่ ไปหาเบิ่งก่อน โอ้ย หาปลาร้าบ่เจอพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs>